นะฮะเวลาน้องวิเคราะห์เรื่องรอกน้องจำไว้เลยค่ะว่าหลักการวิเคราะห์ จะมีหลักอยู่แค่2ข้อลูก จะมีหลักอยู่แค่2ข้อ โอเคนะฮะทีนี้หลัก2ข้อที่ใช้วิเคราะห์รอกมีอะไรบ้างเริ่มจากข้อที่1ค่ะเริ่มจากข้อที่1นะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอเชือกเส้นเดียวกัน นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอเชือกเส้นเดียวกันน้องจำไว้เลยค่ะว่าแรงตึงเชือกของเชือกเส้นนั้นต้องมีค่าเป็นไงลูกเท่ากันทั้งเส้น โอเคไหมถ้าน้องเจอเชือกเส้นเดียวกันน้องจำไว้เลยค่ะว่าแรงตึงเชือกต้องเป็นไงลูกเท่ากันทั้งเส้น นะครับในขณะที่หลักข้อที่2ค่ะหลักข้อที่2หลักข้อที่2นะครับไม่ว่าน้องจะเลือกรอกตัวไหนเป็นระบบ นะฮะไม่ว่าน้องจะเอารอกตัวไหนเป็นระบบนะครับสำหรับรอกเบา นะฮะซึ่งจริงๆก็เป็นรอกที่เราสนใจอยู่นั่นแหละเป็นรอกที่น้องเจอในมอต้นนี่แหละสำหรับรอกเบานะครับก็คือ m เท่ากับ0ใช่ไหมน้องจะได้ทันทีว่าอะไรน้องจะได้ทันทีว่าซิกมา f นะครับที่กระทำกับรอกนั้นต้องเป็นไงคะเท่ากับ0ทันที่ปะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดน้องเจอรอกเบาเนี่ยรอกเบาก็คืออะไรครับ m เท่ากับ0ใช่ปะแล้วถ้าเกิดน้องใช้สูตรซิกมา f เท่ากับ ma น้องจะได้ทันทีว่าซิกมา f ต้องเป็นไงลูกต้องเป็น0ทันนะคะแล้วพอซิกมา f เป็น0ปุ๊บพอซิกมา f เป็น0ปุ๊บแสดงว่าอะไรลูกแสดงว่าแรงขึ้นต้องเป็นไงจ๊ะเท่ากับแรงลงนะครับและแรงซ้ายต้องเป็นไงลูกเท่ากับแรงขวาจบ เหมือนเดิมไปใช่ค่ะนะคะฉะนั้นเวลาน้องวิเคราะห์เรื่องรอกเวลาน้องวิเคราะห์เรื่องรอกจำไว้เลยค่ะว่าน้องมีหลักการวิเคราะห์แค่กี่ข้อลูก2ข้อนะครับคือ1เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันนะ2ไม่ว่าเอารอกตัวไหนเป็นระบบนะครับแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากันโอเคปะคะพอรอกเบา ทันนะ น้องมาดูเรื่องของรอกลูกรอกนะครับแล้วรอกคืออะไรรอกคืออะไรง่ายๆเลยนะครับรอกก็คืออุปกรณ์ ที่ ใช้ในการ ผ่อนแรง โอเคนะรอกก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่อนแรง นะฮะแล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงรอกเมื่อไหร่น้องพูดถึงรอกเมื่อไหร่ นะครับจำไว้เลยค่ะว่ารอกตัวนี้เราแบ่งได้ออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆ รอกอันนี้นะเราแบ่งได้เป็น2ชนิดใหญ่ๆลูก ก็คืออันที่1ก็คือรอกแบบนี้ เก่งใช่ค่ะพี่กำลังจะบอกเลยอันที่1คือรอกแบบนี้นะกับอันที่2คือรอกแบบนี้เดี๋ยวพี่ค่อยบอกชื่อให้ อ๋อจำไม่ได้อาจารย์จำไม่ได้นะฮะ พี่ก็เชื่อว่าตอนที่น้องเรียนออนไลน์ตอนเนี้ย โอ้ เวลาสอบเป็นไงครับสนุกสนาน น้องรู้ว่าพี่ปัจจุบันพี่ก็ยังสอนมหาลัยเอาจริงไหมพี่สอบผ่านไอเนี่ย Microsoft Teams น้องคิดว่าพี่รู้ไหมว่าเด็กลอกกัน รู้แต่พี่ก็ขี้เกียจจับ คือพี่เห็นเลยนะบอกให้เปิดกล้องใช่ไหมปรากฏมีคนนึงแม่งทำข้อสอบเว้ยแม่งทำข้อสอบไงรู้ป่ะทำข้อสอบเงี้ยคือแทนที่แม่งจะอ่านข้อสอบนะพี่เห็นเลยตาแม่งเงี้ยตาแม่งมองเงี้ย เนี่ยแล้วก็หันลงมาเขียนแล้วเงี้ยแล้วเสร็จแล้วแม่งมีการยิ้มด้วยเว้ยแม่งยิ้มเงี้ย มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอว่าลอก นะแต่ขี้เกียจจับไงเพราะว่าจับไปพี่ก็สงสารเด็กอะจับไปปุ๊บยังไงอะแม่งก็เอฟมันก็เรียนใหม่ใช่ไหม พี่ก็เลยอ่ะปล่อยไปแล้วกันเพราะพี่ก็เข้าใจว่า ยุคนี้มันก็เครียดพอแล้วอะนะแต่เวลาน้องลอกตอนที่สอบออนไลน์นะครับน้องช่วยทำท่าให้เป็นเหมือนหน่อยนะ อย่าทำท่างี้เลยนะ
เดี๋ยววันต่อมามีแบบผู้ปกครองมาแบบดราม่าทัวร์ลงครูคนนี้สนับสนุน
ดราม่าถั่วลงกู สวัสดีครับผมโหน่ง
พี่หนุ่มสอนประวัติศาสตร์ด้วย
อ่ะ วาดรูปเสร็จยัง เสร็จแล้วนะฉะนั้นถ้าน้องมาดูตรงนี้นะครับรอกนะคะถ้าน้องพูดถึงรอกเมื่อไหร่น้องจำไว้เลยค่ะว่ารอกคืออะไรลูกคืออุปกรณ์ที่ในการผ่อนแรงนะครับและถ้าน้องพูดถึงรอกนะครับรอกจะแบ่งได้เป็น2แบบนะแบบที่1แบบนี้เขาจะเรียกรอกแบบที่1ว่ารอกเดี่ยวตายตัว โอเคไหมและคำว่ารอกเดี่ยวตายตัวคืออะไรน้องดูบนกระดานนะพี่ไม่อยากให้น้องจำนะครับแต่อยากให้น้องเข้าใจหลายคนเรียนเรื่องนี้ชอบจำว่านี่เรียกนี้นี่เรียกนี้แต่น้องดูค่ะเอาให้เข้าใจคำว่ารอกเดี่ยวตายตัวคืออะไรรอกเดี่ยวคืออะไรครับคือรอกตัวเดียว โอเคไหมแล้วคำว่าตายตัวคืออะไรลูกคือไม่เคลื่อนที่ นึกออกใช่ปะฉะนั้นเวลาน้องใช้รอกเนี่ยน้องดึงวัตถุปุ๊บวัตถุขึ้นมาปั๊บรอกเคลื่อนที่ไหม ไม่เคลื่อนที่ฉะนั้นรอกชนิดที่1อันนี้เขาเรียกว่ารอกเดี่ยวตายตัว ทันไหมคะในขณะที่รอกชนิดที่2ค่ะรอกชนิดที่2เป็นแบบนี้เป็นแบบขวามือนะแล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงรอกชนิดที่2เมื่อไหร่นะลูกรอกชนิด2ตัวนี้เขาเรียกว่ารอกเดียวเคลื่อนที่ นะฮะเขาเรียกว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่แล้วรอกเดี่ยวเคลื่อนที่คืออะไรเหมือนเดิมค่ะรอกเดี่ยวคืออะไรลูกคือรอกตัวเดียวใช่ไหม เคลื่อนที่คืออะไรครับคือมันเคลื่อนที่เวลาใช้มองออกใช่ไหมอย่างเช่นน้องมีรอกเงี้ยแล้วน้องดึงปื๊ดขึ้นมาเป็นไงลูกทั้งรอกทั้งของเป็นไงครับยกขึ้นไปมองออกใช่ปะแล้วพอรอกตัวเนี้ยมองออกใช่ไหมเวลาน้องดึงปุ๊บรอกนี้ก็กินขึ้นไปด้วยใช่ปะคะ มองออกใช่ปะแล้วพอรอกตัวนี้เคลื่อนที่ได้เขาก็เลยเรียกตัวนี้ว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่ ทันนะคะฉะนั้นถ้าน้องพูดถึงรอกเมื่อไหร่นะครับรอกแบ่งออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆลูกก็คือรอกเดี่ยวตายตัวกับรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ ทันนะคะแล้วไม่ว่ารอกจะเป็นรอกชนิดไหนน้องฟังดีๆนะครับไม่ว่ารอกจะเป็นรอกชนิดไหนเวลาน้องวิเคราะห์เรื่องรอก นะฮะเวลาน้องวิเคราะห์เรื่องรอกน้องจำไว้เลยค่ะว่าหลักการวิเคราะห์ จะมีหลักอยู่แค่2ข้อลูก จะมีหลักอยู่แค่2ข้อ โอเคนะฮะ ทีนี้หลัก2ข้อที่ใช้วิเคราะห์รอกมีอะไรบ้างเริ่มจากข้อที่1ค่ะเริ่มจากข้อที่1นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอเชือกเส้นเดียวกัน นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอเชือกเส้นเดียวกัน น้องจำไว้เลยค่ะว่าแรงตึงเชือกของเชือกเส้นนั้นต้องมีค่าเป็นไงลูก เท่ากันทั้งเส้น โอเคไหมถ้าน้องเจอเชือกเส้นเดียวกันน้องจำไว้เลยค่ะว่าแรงตึงเชือกต้องเป็นไงลูกเท่ากันทั้งเส้น นะครับ ในขณะที่หลักข้อที่2ค่ะหลักข้อที่2หลักข้อที่2นะครับ ไม่ว่าน้องจะเลือกรอกตัวไหนเป็นระบบ นะฮะไม่ว่าน้องจะเอารอกตัวไหนเป็นระบบ นะครับ สำหรับรอกเบา นะคะซึ่งจริงๆก็เป็นรอกที่เราสนใจอยู่นั่นแหละเป็นรอกที่น้องเจอในมอต้นนี่แหละสำหรับรอกเบานะครับก็คือ m เท่ากับ0ใช่ไหม น้องจะได้ทันทีว่าอะไรน้องจะได้ทันทีว่าซิกมา f นะครับที่กระทำกับรอกนั้นต้องเป็นไงคะเท่ากับ0 ทันพี่ปะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดน้องเจอรอกเบาเนี่ยรอกเบาก็คืออะไรครับ m เท่ากับ0ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดน้องใช้สูตรซิกมา F เท่ากับ ma น้องจะได้ทันทีว่าซิกมา F ต้องเป็นไงลูกต้องเป็น0ทันนะคะแล้วพอซิกมา F เป็น0ปุ๊บพอซิกมา F เป็น0ปุ๊บแสดงว่าอะไรลูกแสดงว่าแรงขึ้นต้องเป็นไงจ๊ะ เท่ากับแรงลงนะครับ และแรงซ้ายต้องเป็นไงลูกเท่ากับแรงขวา จบ เหมือนเดิมเป๊ะใช่ค่ะ นะคะฉะนั้นเวลาน้องวิเคราะห์เรื่องรอกเวลาน้องวิเคราะห์เรื่องรอกจำไว้เลยค่ะว่าน้องมีหลักการวิเคราะห์แค่กี่ข้อลูก2ข้อนะครับคือ1เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันนะ2ไม่ว่าเอารอกตัวไหนเป็นระบบนะครับแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากัน โอเคปะคะพอรอกเบา ทันนะ แล้วพอน้องได้ข้อนี้ปุ๊บหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วรู้แค่นี้ วิเคราะห์ได้จริงเหรอรู้แค่นี้วิเคราะห์ได้จริงเหรอน้องเปิดหนังสือมาหน้า27ค่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับเอาหลักแค่2ข้อนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์ให้ดูนะฮะน้องเปิดมาหน้า27ค่ะลูกเปิดมาหน้า27นะยังไม่เช็คเอ้ยหน้า27 check up เลยเหรอ ไม่ใช่27ทำไมเป็น check up วะอ่ะไม่เป็นไรใช้หน้า27ค่ะหน้า27ยัง หน้า27ค่ะลูกหน้า27อ่ะทุกท่านวางปากกาแล้วดูบนกระดานก่อนค่ะเอาทีเดียวให้เข้าใจเลยนะ กลับบ้านไปน้องจะได้ทำได้ปกติเรื่องรอกเนี่ยนะครับเวลาน้องไปเรียนที่โรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยเขาชอบให้น้องใช้สูตรซึ่งพี่บอกเลยใช้สูตรเนี่ยยากนะครับให้น้องใช้หลัก2ข้อดีกว่าง่ายกว่าก็คือ1เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกต้องเท่ากัน2ไม่ว่าจะเอารอกตัวไหนเป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากัน โอเคปะคะแล้วพอน้องได้2ข้อนี้ปุ๊บน้องเปิดมาหน้า27ค่ะน้องเปิดมาหน้า27ดูข้อคอควายเลยดูข้อคอควายเลยดูบนกระดานนะครับเดี๋ยวเพิ่งโจทย์ดูบนกระดานก่อน ก่อนที่น้องกระโดดมาดูข้อคอควายอ่านโจทย์ก่อนลูก โจทย์บอกว่าอะไรครับโจทย์บอกเนี่ยถ้าวัตถุในทุกข้อมีน้ำหนักคือ 1,200 นะฮะถ้าวัตถุในทุกข้อมีน้ำหนักคือ 1,200 โจทย์ถามว่าเฮ้ยขนาดของแรง F ที่ใช้ในการยกวัตถุเป็นเท่าไหร่ โอเคไหม แล้วตรงเนี้ยโจทย์ก็บอกว่าเนี่ยวัตถุหนักเท่าไหร่นะ 1,200 นะครับ โจทย์ถามว่าอะไรลูกแรง F ที่ใช้ในการยกวัตถุเป็นเท่าไหร่ นะฮะแล้วพอน้องมาดูข้อคอควายปุ๊บน้องจะหาว่าแรง F เป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะครับน้องเจอรอกปุ๊บน้องเป้งในหัวเลยค่ะหลักกี่ข้อลูก2ข้อ 1 เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกต้องเท่ากัน 2 ไม่ว่าน้องจะเอารอกตัวไหนเป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากันใช่ไหมครับแล้วพอน้องได้หลัก2ข้อนี้ปุ๊บน้องดูบนกระดานนะอันนี้น้องออกแรงดึง F ใช่ป่ะพอน้องออกแรงดึง F ปุ๊บเชือกเป็นไงครับเชือกตึง F จริงไหม น้องออกแรงดึงเท่าไหร่เชือกตึงเท่านั้น ทันนะฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องดูบนกระดานค่ะน้องเห็นอะไรบางอย่างไหมดูบนกระดานนะปื๊ดเห็นอะไรบางอย่างไหม เห็นไหมเห็นอะไรลูกเห็นเชือกเส้นเดียวกัน ทันปะแล้วพอน้องเห็นเชือกเส้นเดียวกันปั๊บทุกท่านจะได้ทันทีว่าแรงตึงเชือกต้องเป็นไงเท่ากัน โอเคปะฉะนั้นเชือกตรงนี้ตึง F เชือกตรงนี้ต้องเป็นไงลูกตึง F ด้วย แล้วเชือกตัวนี้ต้องเป็นไงลูกตึง F ด้วย ทันมาฮะ แล้วพอน้องได้ว่าเชือกตรงนี้ตึง F เชือกตรงนี้ตึง F น้องจะหาว่าเฮ้ยเชือกนี้ตึงเท่าไหร่หาได้ไหมจ๊ะ หาได้ใช่ปะคะ น้องก็จัดการเอารอกตัวนี้เป็นระบบ ทันพี่ป่ะเอารอกตัวนี้เป็นระบบนะ พี่ระบายให้เอารอกตัวนี้เป็นระบบ ถูกต้อง นะครับ ใช่เลยนะ น้องก็เอารอกตัวนี้เป็นระบบ ปุ๊บนะฮะแล้วพอน้องเอารอกตัวนี้เป็นระบบดูบนกระดานนะลูกเอารอกตัวนี้เป็นระบบน้องเขียนแรงที่กระทำกับมันได้ไหม ได้ใช่ปะคะแรงที่กระทำกับรอกตัวนี้มีใครบ้างน้องไล่เลยครับเชือกเป็นไงครับ ซ้ายดึง F ขวาดึง F ถูกต้องฉะนั้นน้องหาแรงตึงเชือกในเส้นล่างได้ยังได้แล้วแรงตึงเชือกในเส้นล่างต้องเป็นเท่าไหร่ลูก 2F ทันไหมฮะแล้วพอน้องได้ว่าเชือกเส้นล่างตึง 2F น้องจะหาว่า F เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมได้นะครับน้องก็แค่เอาวัตถุเป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเป็นไงเท่ากัน ทันนะฮะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูกเป็น 2F แรงตึงเชือกเท่ากับเท่าไหร่คะน้ำหนัก 1,200 นะแล้วพอน้องจะหาว่า F เดียวเป็นเท่าไหร่น้องแค่เอา2ย้ายไปหารตู้มจบเลยค่ะ F เดียวเท่ากับเท่าไหร่ลูก600นิวตัน ง่ายๆแค่นี้เลย ทันพี่ไหม โอเคนะคะฉะนั้นสรุปนะลูกเวลาน้องวิเคราะห์รอกนะครับอย่าลืมค่ะหลักมีแค่กี่ข้อลูก2ข้อนะครับคือ1เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันนะครับ2ไม่ว่าจะเอาเชือกไหนเป็นระบบโทษไม่ว่าจะเอารอกตัวไหนเป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากัน
อ๋อแต่ว่าดึงที่600มันก็ขึ้นมา
ใช่ แสดงว่าน้องดึงแค่600ปุ๊บไอ้นี่ก็ขึ้นมาแล้ว ทันนะคะ โอเคนะ อ่ะข้อคอควายพี่คิดให้เสร็จละ ข้ององูค่ะข้ององู น้องดูค่ะเหมือนเดิมน้ำหนัก 1,200 นะถามว่าแรง F ที่ดึงต้องเป็นเท่าไหร่ ข้อ 1 1,200 ข้อ 2 300นะฮะข้อ 3 150ข้อ 4 75อ่ะโอเคนะลูกข้อนี้เสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเนาะขอเช็คนิดนึงค่ะขอเช็คนิดนึงถูกผิดไม่เป็นไรนะลูกลองยกมือดูนะครับขอเช็คนิดนึง ข้อนี้นะคะน้ำหนักวัตถุคือเท่าไหร่จ๊ะ 1,200 เนาะโจถามว่าต้องออกแรง F ดึงเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ใครตอบข้อ 1ครับข้อ 1 0 คน ใครตอบข้อ 2ลูกข้อ 2 0 คนใครตอบข้อ 4คะ ข้อ 4 0 คนใครตอบข้อ 3ลูกข้อ 3โอ้เก่งมากทุกคนนะครับและข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนลูกข้อ 3โอเคปะ ถามว่าทำไมถึงเป็นข้อ 3น้องดูบนกระดานเลยค่ะพอน้องเจอรอกเมื่อไหร่ปั๊บหลักคิดมีแค่กี่ข้อลูก2ข้อใช่ไหมก็คือ1เชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันนะครับ2ไม่ว่าเอารอกตัวไหนเป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากัน ทันนะฮะฉะนั้นตรงนี้พี่จะคิดอย่างรวดเร็วเลยนะน้องดูบนกระดานค่ะน้องเห็นตัวนี้ไหมปั๊บไอ้นี่คืออะไรลูกเชือกเส้นเดียวกันใช่ไหมคะฉะนั้นแรงตึงเชือกต้องเป็นไงลูกเท่ากันนะและแน่นอนที่สุดตรงนี้น้องดึง F ฉะนั้นเชือกเป็นไงลูกตึง F โอเคไหมฉะนั้นเชือก2เส้น2ด้านนี้ตึง F ทันนะครับ เสร็จแล้วต่อมาน้องไล่เลยค่ะถ้าน้องเอารอกตัวนี้เป็นระบบดูบนกระดานนะถ้าน้องเอารอกตัวนี้เป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเป็นไงเท่ากันใช่ไหมคะแล้วแรงขึ้นคืออะไรครับ FF ใช่ไหมมีเชือกดึง2ด้านใช่ไหมคะแรงขึ้น FF ฉะนั้นแรงลงต้องเป็นเท่าไหร่ลูก 2F จริงไหมแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากัน ทันนะครับแล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บน้องดูเลยค่ะน้องก็เจอเส้นนี้แป๊บไอ้เส้นนี้ก็คืออะไรครับเชือกเส้นเดียวกันใช่ไหมคะฉะนั้นแรงตึงเชือกต้องเป็นไงลูกเท่ากันทันพี่นะฉะนั้นฝั่งนี้ 2F ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอะไรด้วยลูก 2F ด้วย โอเคปะ แล้วถ้าเกิดน้องเอารอกตัวนี้เป็นระบบเนี่ยเอารอกตัวนี้เป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเป็นไงเท่ากันใช่ไหมคะแล้วขึ้นเท่าไหร่ครับ 2F 2F ชั้นลงเท่าไหร่ลูก 4F ทันไหม และสุดท้ายค่ะน้องเจอเชือกตัวนี้ปุ๊บเป็นเชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกต้องเป็นไงเท่ากันนะคะฉะนั้นเชือกเส้นสุดท้ายนี้ตึงเท่าไหร่จ๊ะ 4F โอเคไหมแล้วถ้าเกิดน้องเอารอกตัวนี้เป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงเป็นไงเท่ากันใช่ไหมครับขึ้น 4F 4F ชั้นลงตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก 8F ทันนะฮะแล้วพอตัวเองได้ว่าแรงตึงเชือกเส้นนี้คือ 8F น้องจะหาว่าเฮ้ยแล้ว F เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้นะครับน้องก็แค่จับแรงขึ้นกับแรงลงเท่ากันใช่ปะคะเอาวัตถุเป็นระบบเนอะแล้วแรงขึ้นก็คือแรงอะไรครับ 8F แรงลงก็คือเท่าไหร่ลูก 1,200 แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บหา F เดียวได้ยังได้แล้วเอา 8 ย้ายไปหารเลยค่ะน้องก็ได้ 1,200 หาร 8 เนอะแล้ว 1,200 หาร 8 ใช่หารเลขปุ๊บอย่างรวดเร็วน้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก150 นิวตันนะคะจบน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ทันพี่นะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์รอก กี่ข้อคะลูกหลักกี่ข้อ2ข้อโอเคไหม ง่ายๆนะครับ อ่ะพอน้องได้ข้อนี้เสร็จปั๊บน้องลองเปิดมาหน้า28ค่ะขออีกข้อหนึ่งก่อนกลับบ้านลูก เปิดมาหน้า28ครับคิดข้อ10ให้พี่เลยค่ะคิดข้อ10เลยข้อ10หน้า28
ไม่เป็นเชิงกล
อ๋อได้เปรียบเชิงกลอย่าเพิ่งคิดครับเดี๋ยวพี่อธิบายให้ คิดแค่นี้ก่อนคิดว่าต้องออกแรง F เท่าไหร่ คิดแค่อันเดียวก็พอลูกต้องออกแรง F เท่าไหร่ ถูกค่ะโอ้เก่งมาก เก่งมากคิดใหม่ลูก เก่งมาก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  ถูกค่ะ
เวลาผ่านไป
หมดเวลาอีกละถูกค่ะ แต่ที่แน่ๆพี่อยากให้หมดไวกว่านี้เพราะพี่ปวดท้องมาก
จะไปที่ห้องน้ำ
แม่งหัวเราะแบบหัวเราะอร่อยมากคิดใหม่ลูก คือถูกค่ะน้องแบบรู้สึกเหมือนมันรู้สึกเหมือนกับพม่ากำลังจะบุกอะ คือตอนนี้ประตูกำแพงเมืองต้องปิดอย่างเหนียวแน่นอะบุเรงนองมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเลยแล้วพี่จะแบบเอาแบบออกที่วิ่งแบบประตูอะ
โอ้โห
แล้วพี่ก็จะเก็บแล้วพี่ก็จะปล่อยออกมา
บุเรงนองดูค่ะเดี๋ยวขอพี่เฉลยแล้วกันอย่าเพิ่งเก็บของค่ะลูกดูบนกระดานก่อนนะแต่ข้อสุดท้ายแล้วล่ะดูบนกระดานก่อนข้อนี้นะครับ
ไม่มีกันนะ
โจถามว่าต้องออกแรงเท่าไหร่เนาะถึงจะดึงมันได้ใช่ไหมคะแล้วออกแรงเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้นะครับออกแรงเท่าไหร่น้องก็ใช้หลักเดิมค่ะเจอรอก2ข้อลูกเชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเอารอกตัวไหนเป็นระบบแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากันนะคะแล้วตัวเนี้ยน้องออกแรงดึง F เชือกตึง F ใช่ไหมลูกแล้วพอน้องดูตรงนี้ปุ๊บไอ้นี่คืออะไรเชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกต้องเป็นไงเท่ากันใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้เชือกก็ตึง F ตรงนี้เชือกก็ตึง F ใช่ไหมคะแล้วพอ2ด้านนี้ FF ถ้าน้องเอารอกตัวนี้เป็นระบบปุ๊บน้องจะได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก 2F ทันนะครับอย่างรวดเร็วน้องเห็นเชือกตัวนี้เป็นเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันก็คือเท่าไหร่คะ 2F ทั้งคู่นะครับเอารอกตัวนี้เป็นระบบค่ะขึ้นกับลงเท่ากันชั้นลงต้องเป็นเท่าไหร่ลูก 4F ใช่ไหมขึ้น 2F 2F ลง 4F ไอ้นี่คือเชือกเส้นเดียวกันแรงตึงเชือกเท่ากันเป็นเท่าไหร่ลูก 4F นะครับเอารอกตัวนี้เป็นระบบลูกเอารอกตัวนี้เป็นระบบขึ้นกับลงเท่ากันชั้นตัวนี้เป็นเท่าไหร่คะ 8F ใช่ไหมแล้วพอน้องได้เชือกตัวนี้เป็น 8F น้องจะหาว่า F เป็นเท่าไหร่หาได้ยังได้แล้วเนี่ยเอาวัตถุเป็นระบบค่ะลูกแรงขึ้นกับแรงลงต้องเป็นไงเท่ากันนะครับแล้วแรงขึ้นก็คือเท่าไหร่จ๊ะ 8F แรงลงก็คือเท่าไหร่ลูก 320ชั้นน้องหา F เดียวได้ยังได้แล้วเนี่ยเอา 8 ย้ายมาหารค่ะ8 4 3 2ตอบ40 นิวตัน ทันนะครับแล้วพอน้องได้คำตอบนี้เป็น40 นิวตันปุ๊บดูบนกระดานก่อนพี่บอกว่าอย่าเพิ่งเก็บเพราะนี่ค่ะคำถามที่2โจทย์ถามว่าเฮ้ยแล้วมันได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ โอเคนะคะแล้วพอน้องจะหาว่าได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ น้องฟังดีๆจ้ะ ค่าของความได้เปรียบเชิงกล นะครับไอ้ค่าตัวเนี้ย มันเป็นค่าที่บอกเราว่า อุปกรณ์ ผ่อนแรง กี่เท่า ถูกต้องครับ อุปกรณ์ผ่อนแรงกี่เท่าใช่ไหม และเนี่ยน้องออกแรง 40 น้องยกได้ 320 ใช่ปะคะ ฉะนั้นผ่อนแรงกี่เท่าลูก 8 เท่า โอเคไหม จบได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ทันนะฮะ ฉะนั้นเถอะน้องจะหาว่าเฮ้ยไอความได้เปรียบเชิงกลเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่สรุปสูตรให้เลย ถ้าน้องจะหาว่าเฮ้ยความได้เปรียบเชิงกลเป็นเท่าไหร่ น้องแค่เอาน้ำหนักที่ยกได้หารด้วยอะไรครับ แรงที่ใช้